สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ถนนเข้าหมู่บ้านกันหน่อยนะครับ ไม่ได้มาอัปเดต เป็นเวลา1อาทิตย์ นะครับ อาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์อะ มาอาทิตย์นี้เขาเอารถดินมาลงดินแล้วนะครับถมที่เรียบร้อย นะครับ นี่ อันนี้ก็ อยู่กับร็อกกี้ครับร็อกกี้195เกาะเทอร์โบ นะครับ อันนี้โอ้รอมาก อ่ะ จากทีมงานน้องนะโมครับ ดูอะ ไม่ได้มาอัปเดตให้ดูนะครับ เมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเคยมาถ่ายไอ้เจ้าซันนี่ เอ้ยไม่ใช่ซันนี่ดิ เจ้าฮิตาชิ120คันนั้นที่ว่า งัดปูนนะ งัดวางท่อพวกนี้แหละ นะครับ มาอาทิตย์นี้เราก็มาอัปเดต นี่เลย นะครับ กำลังลงดินพอดีเลย <laughs> ยังจำกันได้ครับทีมงานน้องนะโมครับ เคยถ่ายทีมงานน้องนะโมไป 4-5 เดือนละ สวยอยู่นะคันเนี้ยนี่ สบายดีครับลูกพี่ <laughs> โอ้ยังใช้ดีนะ ร็อกกี้คันเนี้ย ดูไฟท้ายของเขาดิ หล่อมาก น่าจะนานนิดนึงครับ เพราะว่า หน้างาน ค่อนข้างที่จะ ไกลนิดนึงนะครับ ต้องถอยเข้ามาเท นะครับ ดูทางเข้าหมู่บ้าน จะได้ทางใหม่นะครับ สวยงาม ล็อกกี้คันนั้นนะเป็น195นะ แต่ว่าเกาะเทอร์โบครับ ผมเคยไปถ่ายรีวิวแกไปแล้วนะครับ ยังจำกันได้ดีอยู่ ทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะยากครับ เพราะว่า ข้างในไม่มีที่กลับ นะครับ ต้อง เอาตูดมานะครับ ประมาณ100 เมตร นะครับ มาถอยมาเลย ยาวเลยลูกพี่ ตัวนี้จะเป็นงานเที่ยวครับ เรามาอัปเดต นะครับประมาณ2 อาทิตย์แล้ว นะครับไม่ได้มาอัปเดตตรงนี้ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันหน่อยครับ ไกลอยู่นะ อันนี้ผมซูมให้ดูเฉยๆนะครับ ดูอะ เนี่ย ผมไกลอยู่นะครับ นี่ยังใช้ดีทุกคันเลยทีมงานน้องนะโม ยังอยู่กับทีมงานน้องนะโมครับ น้องนะโมจัดให้ครับ อันนี้จะเป็น NPR ครับ อันนี้น่าจะเป็น115หรือเปล่านะ นี่ ไวยชัยทรัพย์เจริญครับ ดูอ่ะ อี กันชนเอ้ยไม่ใช่กันชนดิ อะไรนะฝากระโปรงหน้าชุบโครเมียมเลย หล่อๆครับ ไม่ต้องเลิศหรู นะครับ ไม่ต้อง รถใหม่นะครับ รถแบบนี้เราก็พอใช้งานได้วิ่งได้ราคาเที่ยวเท่ากัน นะครับ ไม่เอามาไหม โอ้ <coughs>
นั่นตัวกูอีกแล้วไอ
แบ่งปันพูด อ่ะ นะครับ น่าจะระยะทางไกลครับพี่น้อง ระยะทางไกลนะครับนานๆทีมาครั้งเราก็ต้องตัดต่อให้ ทุกคนได้ดูแบบมันๆครับ คันนี้ไม่ให้ดูตอนถอยครับ ให้ดูตอนเทเอาเลย รอมาก นะครับรถไฟ <coughs> อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรอ่ะ โตโยต้าเนี่ย โอ้ วิ่งยันเย็นครับ หน้างานไกลขนาดนี้ 2-3 นาทีมาคันครับ ดูอะยังรอเลย รอมากคันนี้ <laughs> อี